โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมหากสนุกนะครับ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปรับชมคลิปกันเลย ไป มันเข้าได้ยังไงครับ
ก็เซิร์ฟมันมีนิดเดียวแต่ว่าเราก็เลื่อนหาได้แหละแต่ว่า
ใช่หาเลื่อนหาได้เลย
มันกดเลื่อนหาตรงไหนอะแต่ว่า
แล้วแต่ว่าเราจะหากันยังไงครับ
อ๋อ
ก็ enter lobby ไง
กดคำว่า play ครับแล้วก็เกม browser
Play Game Browser โอ้โห
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้ว
ขึ้นมาเต็มเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
รอก่อนครับ
เอ้ยมันมีเซิร์ฟเอเชียไม่กี่เซิร์ฟเอง
นี่ ห้องนี้ป่ะครับเนี่ย แดงลูกประแดงใช่ไหมครับเนี่ย มีคนพิมพ์ไว้ด้วย ไม่ใช่ใช่ไหมแดง DAG เออแดง ลูกประแดงเออ
ยัง
โอเค
อุ้ยผมเป็น hunter ด้วย
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
มันสุ่มของ
โอเคครับ
เฮ้ยมี rocket launcher ด้วยอย่างเอาเลย
เขาก็เป็นคนหา
เอ้ย
อืม
หาด้วยกันเฉยเลย
ใช่ไหม
แล้วมันกดอยู่เฉยๆยังไงอาจารย์
ที่ขวา
คลิกขวาครั้งเดียวโอ้โหโดดอย่างสูงเลย hunter
โอเค
เกมหายากชาติ
ไม่อะกูบอกเลยถ้าแบบเนี้ยหาไม่ยากหรอกกูแม่งเด่นสุดอะในเกมเนี้ยกูว่าแล้วไงเด่นป่ะพี่แฟนเด่นปะ
<laughs> เด่นจัดเลย
เออนี่ได้ของยังใหญ่อะเอ้ยได้ปืน
อืม
เออ
อะไรอะข้างในอะ
ไม่มันสับเปลี่ยนได้ตลอดมันมีลูกซองกับสไนไง
โอ้โหคนโนชยามะเอ้ยอันนี้มันอันนั้นนี่หว่า
เออ
เทโนบินี่หว่า นี่ดูอานุริสานี่ของจริง นี่อนุชยามะน้อยเบานะพูดถึงนะ
ฝั่งนี้เขาได้เกี่ยวโอ้แมปโคตรกว้างเลยนะงั้น
อ๋อแอบซ่อนสี่หาสอง
อืม
เฮ้ยทีมหาคู่รักเหรอวะ
ได้เวลาเปลี่ยนของ
รอบสองอะ
ได้เวลาเขาเปลี่ยนของกันแล้ว ดูไว้คนละมุม
อยากรู้ว่า กูอยากรู้ว่าโดบิเทพโดบิจะเปลี่ยนเป็นอะไรวะ
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหเย็ดแค่
สิ่งนี้มันคืออะไรวะ
โอ้โห
เทพโดบิอยู่บนนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
ดีอะตรงเนี้ย
ขยับขยับขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไปหน่อย
โอโนชยาม
โอโนชยามะ
ชิบหายแล้วมันเข้าไม่
โอโนคือใครวะ
โอ้โหอันวริสา
ได้
อันวริสาแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเด่นขนาดนี้แล้ว โอ้ลูกสายตาจับจ้องที่อาตาลิสานะ
ไอ้กล้องมึงก็อย่าไปส่องเขาดิเขาก็รู้ดิคนมันเห็นกล้องปะ
ไม่เห็นนะ
ไม่
ไม่เห็นนะ ไม่เห็น
อ๋อพิกแมนฆ่าได้เหรอ
กูว่าแล้ว กูก็ว่าแล้ว
บอกเลยว่าอันวริสานี่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่อ๋อตายไปแล้วนี่หว่า
โนเบียตอบของ
ตายแล้วอะดิ
ไปอยู่ไหนได้อะ
ตายแล้ว โอ้ยสายตาจับจ้องที่นินสมอนนะฮะ อย่างชอบเทนโนบิเหรอ ของจริง
โอ้ย
ไหนวะเนี่ย
ไปดูคนอื่นแอบไม่ได้เหรอ
รอ 30 วิแล้วยิงกราดดีกว่า
เฮ้ย ผมเห็น
คลิกซ้ายไปเรื่อย
ผมเห็นนินสมรวิ่งผ่านผมแล้วเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย เอ้ย หันมาอีกแล้วหันมาหันมานินสมรจะหันมา
เฮ้ย
ไม่ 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 อย่ายิงฉัน อย่ายิงฉัน
อ๋อเหลือคนเดียวแล้ว
ตัวแบกวะ
จะยิงมั่วเลยอ่ะ
ตัวแบกวะตัวแบก
ไอ้
ที่ไหนวะ
ผมว่านะเทพจ่า hunter ไม่เท่าไหร่ แต่ไอพวกกล้องเนี่ยแม่งวนอยู่แต่เดี๋ยววิ่งกันวน
ๆก็คนมันไม่เห็นกล้อง
แล้ว
อืม
กล้องเรามองเห็นนะไอ้ยังดูดิยังติดตามชีวิตจัดอะ
อารวาส อารวาสนะ
เฮ้ยของจริงว่ะอิตาลีว่ะ
เอา เอา
โอ้โห
เอา
ออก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 
โอ้โห
รีบเกมรีบเกมรีบเกมเดี๋ยวสร้างใหม่
ได้ครับได้ได้
ได้ได้ได้
ออกจากกล้องอะรีบเกมใช่ไหมโอเค
ESC แล้วรีบเลย
รีบอ่ะ
รีบเกม
รีบเกม
ยืดเกม อย่าลืมเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวมันไม่ร้อน
รีบ รีบเกมแล้วไปไหนต่ออะ
รีบเกมก็รอคุณจ่าเขาสร้างห้องมา
ชื่อห้องอะไรครับผม ห้องเลข
ห้องอะไรจ่า
อันวริ
ห้องอะไรนะ
ชื่อห้องว่าอันวริสาน่ารัก
เฮ้ย
ขอเป็นตัวเลขแทนได้ไหมครับ
แล้วไม่บอกเลขห้อง เออบอกเลขได้ไหม
หายากเกิน
4922
อ๋
โจรแล้ว
ไปจะปึงลึงปึงไปจะปึงลึงปึงเอาไปจะปึงปึง
อ
หาห้องไม่เจออีกอะ
จอห์น
refresh ก่อนสิ
4922
ต้อง refresh ทีหนึ่งครับผม
เฟซแล้ว
แต่ในเกมผมว่ามันโอเคนะ
4922
มันยังมี F1 สอนว่าพ็อปควรจะกดอะไรบ้าง F2 Hunter นี่ควรจะกดอะไรบ้าง
อืม แต่ hunter
มันยังสอน
เฮ้ยกูหาห้องไม่เจออีกแล้ว
ไม่ต้องกดเลยหรอก ยิงไปเลย
สำรวจ map เราต้องสำรวจ map
ใช่เวลาที่เป็นกล้องเนี่ยต้องสำรวจแบบ
โอเคครับ
อ๋อเจอแล้วพอจะเจอหายากเหลือเกิน
สำรวจแผนที่กัน
สี่
ไม่ต้องสำรวจผมอะใส่เลย
ความจำเป็นหลัก
มา
ว่าจะไปอยู่
ระหว่างนี้ทุกคนก็เป็นกล้องสำรวจ map ไปก่อน ว่า map มันมีอะไรบ้าง อะไรที่มันแปลกต
โคตรมึนเลย
โอ๊ย
าเรียบร้อยเป็น
แล้ว
prop โอ้โห
โอ้
โอ้
ผม
ไอ้เหี้ย
เป็นสิ่งนี้
โอ้ย
ผมเป็นสิ่งนี้เฮ้ยหูได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ อันนี้ผมว่าได้
โห
อันนี้ผมว่า
โอ้โห
เป็นฮันเตอร์อย่าง
นี่ล็อกเลย
ไอ้เหี้ยแล้วดูผมดิเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เลย
ไอ้เหี้ยต้นมาเลย
ไรอัน เป็นไรอะไรอันเป็นไรอะ โอ้โห อันมาอยู่ตรงกลางอันมานี่ตรงกลางตรงกลาง
โอ้โห
ตรงกลาง
เทพโนบิเอาเรื่องอ่ะ
เออ
โอ้ยแม่งเอ้ยโคตรกินพื้นที่เลย
ตรงกลางตรงกลางเลย เออ หนู
มาแล้ว8 วิแล้ว
ไถฝั่งนู้น ไถฝั่งนู้นให้ตรงตรงไถฝั่งนู้นให้ตรงตรงก่อน
<laughs>
อ่ะ
หนูชนมันเบี้ยวหนูชนมันเบี้ยวว่ะ
ได้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยใครเป็น hunter ครับผมอะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ชินวัตรยังไงล่ะ
เอาแล้วครับผมชินวัตรกับมะเขือเอ็ก
Hunter มาแล้ว
มาแล้วชินวัตรยังไง ชินวัตรหน้าตาเขาว่าโคตรจะหล่อเท่ไปแล้วครับชินวัตรไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวถ้าใกล้2 นาทีมันจะให้เราเปลี่ยนของ แล้วก็จะเป็นของอีกอย่างหนึ่ง ด็อกแดกด็อกแดก กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดก อ้าวยิงแล้วมะเขือ
เอา
กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดกกระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดกโอ้โห โนบิแม่ง
เออเอาเรื่องจัดอะ
ยูทูบเบอร์ Esc997 คือแบบโอ้โห
เป็นคนกิน
บอกเลยไม่
ไอ้โนบิเขาของ
พื้นที่เลย
ธรรมดา
จริงทุกตาเลย
พิกแมนมันเป็นตัวอะไรวะมองไม่เห็นอะแต่ว่าผมบอกแค่นี้ว่าเจอผมก็เจอนินสมอนนะเอาแค่นี้ดี
เฮ้ย <laughs>
โอ้คนหาไปนู่นแล้วว่า มะเขืออ้าวชินวัตรไม่ยิงชินวัตรเขาว่ายังใจแข็งอยู่
ยังใจแข็งอยู่
โอ้โหเชื่อแล้ว เราจะเปลี่ยนของแล้วทุกคน เราเปลี่ยนของแล้วทุกคน
อุ้ย
มะเขือ มะเขือจะไปไหนแล้วโอ้โหมะเขือเลยไปไกลแล้ว
เฮ้ยอย่าปั่นกันวะ
ไม่ใช่แล้วมะเขือ
แค่นี้ยังหาไม่เจอเลย
เลยไปไกลแล้ว
ชิบหายแล้ว
ฟัง
ชิบหายแล้ว
ตอนนี้ฟังเสียงของอยู่จ้ะเผื่อมีคนหายใจ
เออแล้ว
อ๋อมีคนหายใจ
หายใจ
ฝั่ง
มีคนหายใจ
คนละฝั่งคนละฝั่ง
เฮ้ย
ไอ้ชิวดูฝั่งนู้นผมดูฝั่งนี้
อุ้ย
โอ้
โอ้
ผมไม่อยากเห็นหน้าพวกคุณจังเลย
โอ้โห สาบานว่าไม่เห็น
โอ้โห
สาบานว่าไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้ว
ขยับยังไงเนี่ย
แล้ว น้องอันน้องอัน
อุ้ย อันนั้นตาย
อุ้ย
โอ้ชินวัตรเขาว่าหาอันเจอ
เหลือใครไม่ได้เหลือจ่าเหรอ
เอ้ยมันเหลือกันเหลือผมกับ น่าจะพิกแมนมั้ง
เฮ้ยเทพโนบิก็ยังอยู่
โอ้ โนบิก็ยังอยู่
เฮ้ยเทพโนบิก็ยังอยู่
โอ้ โนบิก็ยังอยู่ ชินวัตร
นี่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ชินวัตรโคตรเอา
เฮ้ยเอาวะ
ชินวัตรเอาเรื่อง
เอาเรื่องเหรอ
ชินวัตรแบบว่าเลือดไม่ลดเลยอ่ะสัก
เดี๋ยว
พิกแมนแบบสุดยอดมาก
ขีดอ่ะ
<laughs>
พิกแมนมันเอาแน่ตอนเนี้ยรู้ส่งแล้ว
ฟังเสียงหายใจก่อนแป๊บนึง
เอ้ยไอ้กล้องอ่ะ กล้องอะไปให้ไกลก่อน คนมันไม่เห็นกล้องใช่ไหมคนไม่เห็นกล้องใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่เห็น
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 นะไม่เห็น
นะ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยตอนนี้คนกากมากเลยว่ะหาไม่เจอ
โอ้โห
เอ้ย
ว่ะกากกว่าพี่แมน
โอ้โห
easy ป่ะ คนแอบนี่ยัง easy อ่ะ
โอ้ย 30 วิยิงวัว
บอกเลยว่าพิกแมน easy
เอา on fire on fire แม่งยิงทุกอย่าง
เอาแล้ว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 
ยิงทุกอย่าง เอา 20 วิสุดท้ายยิงทุกอย่างโอ้ยิงรถโอ้รถเป็นรูแล้วถังขยะเป็นรูหมดแล้ว โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
ยิงกันเองได้ไหมเนี่ย
โคตรนิ่งอ่ะโคตรนิ่งอ่ะ
โอ้รถเป็นรูหมด
เทจากกระโดดหน่อยกระโดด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 
เดี๋ยวนะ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 
ยิงไม่โดนอ่ะ ยิงแล้วแต่ยิงไม่โดน
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อู้
อะไรอ่ะ
อู้
ผม
โอ้โห
โอ้ โอ้ตายแล้วโอ้
เป็นคนหา
โอ้โห
ตายแล้ว
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
มันกดเพลงของกัน
แล้ว
หนูเป็นคนหาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อหนูเป็นคนซ่อนโอเค
แต่หนูโอ้โห
เกลือ
ทุกคน
ใครหากับผมบ้าง
ช่วยหนูด้วยหนูพูดเลย
ช่วย หนูด้วยวะ
โอ้โห
สู้ทำยังไงให้รอดวะไอ้เหี้ยเขาถามจริง
จริงเอาอะไรมารอดวะเนี่ย
โอ้โห
โอเค ใครหากับผมวะใครที่โดนปิดตาอยู่อะ
นินสมอนนินสมอน
โอเคปานินไปโอ้โหแล้วเป็น
มึงกับกูไม่มีความเนียนเลยอะ
เอาอะไรมารอดวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน มันมีสัก กูว่าไม่ใช่
สะกิดเบาเบาๆพออย่า
อ๋อ โอ้โห อะไรคือความเนียน
ใครมันสุ่มได้เป็นเรือวะเนี่ยโคตรน่าสงสาร
หนูเอง หนูใส่อยู่แถวที่มันมีกงจักรเหมือนสมอเรือแล้วนะ
อันนุริสาวะ ผมว่า
ไอ้ก็กูเนียนแต่มึงเขาไม่เนียนเพื่อน
มันต้องใช้มีดมันต้องใช้มีดในการสุ่มหา มันจะได้เลื่อนรถน้อยๆ เอ้ยถังขยะตรงนี้ ไอ้รถคันนี้มันอยู่เบี้ยวๆนะ
บอกเลยผมกับมะเขือนี่ของจริง
เลือดรถนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เก้าอี้มันเบี้ยวๆนะ ไม่ใช่ ไอ้เสาไฟนี่มันยังไงวะเนี่ยฮะโนบิมันได้เสาไฟสองตาติดมันก็ไม่ใช่มั้ง ปะเน้น เราต้องหากันแบบปูพรม
ปูพรม
เฮ้ย
เอ้ยเปลี่ยนแล้ว
มันจะเปลี่ยนแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยจะเปลี่ยนก่อนก็ไม่ได้
มันจะเปลี่ยนแล้ว ดูดีๆดูดีมีอะไรเปลี่ยน
อะไรที่ใหญ่ที่สุดแม่งคือแบบดีว่ะของดี
มีอะไรเปลี่ยน มีอะไรเปลี่ยน แถวนี้มีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าไหนวะ
อืม
ไม่เปลี่ยนกันเลยเหรอวะ
เปลี่ยนแล้ว
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
กูอย่างชอบกูอย่างชอบไอ้ชินวัตรเลยไอ้
เปลี่ยนแล้ว
แต่ว่า
เหี้ย เกิดแล้วนะแต่ว่า
โอ้โห ปานินใจเย็นปานินใช้มีดเจาะก่อนปานิน
มีดยังไงนะ
ลดทีละหนึ่ง ใช้มีดเจาะก่อนเลือดมันจะลดทีละหนึ่งเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
ถ้าใครได้เป็นอันนี้มันเกินไปพูดถึงอะ
เมื่อกี้สะดุ้งเลย
นะจ้า
เห็นไหมล่ะจ่าผมยังแย่เลย
ต้องนั่งจิบกาแฟรอ
เฮ้ย ไอ้แม่มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
เมื่อกี้สะดุ้งเลยอะ สะดุ้งเลยอะเมื่อกี้
เชื่อว่า
อะไรมันไม่ make sense ว่า
ก่อนจะเปลี่ยนของไอ้ชินวัตรกับมะเขือแม่ง ยังใหญ่
อะไรมันไม่ make sense วะ
อ๋อ
ไม่ใช่ กูไล่
ดีกว่าได้เรือ
ลาลา
ว่ายังไง
เรียบร้อย เหลือสองประเด็นทำสวย
โอ้โหอยากชอบเลยคู่นี้
ประเด็นทำสวย
แล้วผมอยากรู้นะว่า
อยากชอบเลย
แล้วใครเขาเอาเก้าอี้ไปวางไว้บนตรงนั้น
แอบไงเราไม่ค่อยมองข้างบน
ไอ้ชินวัตรแม่ง
ไม่ค่อยชอบมองข้างบนกันอะ
เหลือนเลยอ่ะกูบอกเลย
20 วิสุดท้ายครับ
กูบ้าแล้วโว้ยกูบ้าแล้วโว้ย
อยากชอบเลยคู่เนี้ย จริงอยากชอบคู่นี้เลยว่ะ
เฮ้ยใส่ๆว่าเพื่อน
ยิงให้หมด
ใส่
อยากชอบคู่นี้เลยว่ะ
ยิงให้หมด
มันต้องถูกเลย
ยิงให้หมด
ชนะ
เป็นอะไรวะ
เสาไฟกับป้าย
เสาไฟกับป้ายเหรอ
เสาไฟ
เกลียดตรงที่พี่จ๋าอยู่เลยอ่ะ
ตอนแรกแม่งเป็นนาฬิกา
เย็นแค่
เชื่อจ่ามาครับผม
แล้ว combo กันไหม
โอเคโอเค
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย เออ
โอเค
โอเค
ผมขออยู่ด้วย
วางเลยวางเลย
วางนู้นอะอยู่ด้วยอยู่ด้วย
วางเลยวางเลยวางเลย
ผมวางแล้วเรียบร้อย
อ่ะ
แป๊บ
เดี๋ยวแป๊บ
มันกดดูคนอื่น
กูดูคู่เนื้อก่อนจะรอดถึงที่
จ่ามันกดดูคนอื่นได้ไหม
อะไรกันอะไรกัน
โอ้โห
มันเฟี้ยวอ่ะ
เลย ดูยากชาติ
มันเฟี้ยวอ่ะ
ใครเป็น hunter
คนยังเฟี้ยวแล้วกูจะเคี้ยวเชยดู
น้องอันกับใคร
เป็นพิกแมนกับอนุริสาใช่
พิกแมนกับน้องอัน
ถือยังไงอ่ะ
คนเลขสี่
เลขสี่
อ่ะไป
จะมอง
โอ้โหชิบหายแล้วเธอจ่า
ถามจริงๆว่าใครมอง
ผม
เข้าไปหาเลย
คนหาไม่เท่าไหร่ไอเราเนี่ยคิดกันได้ยังไงวะ
ถามจริง
จ่าต้องดูจ่าต้องดู
ฉันหาเจอจริงๆเฮ้ยเมื่อเขือมันได้เลยว่ะพูดถึงนะ
ของดี
จ่าดูชินวัตรจ่า
ไม่ไอชินวัตรไม่เท่าไหร่นินสมอนอะไม่ได้ ไม่เท่าไหร่ไม่ได้อะ โอ้ชินวัตรมันเกินไปอันเนี้ย
ทำไมพิกแมนหา
มันเกินไป
ง่ายจังวะ
เอาวะ
โอ้โหตั้งซะเด่นเลย
เรามาดูอนุริสานะครับอนุริสา
ได้ไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยรอดละ
เดี๋ยวเรามาดูอันวริสากันว่าอันวริสาเนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์ในการหาไงครับกลยุทธ์ในการหาของคุณคืออะไรครับ คุณอันวริสาครับ
ไม่มี
เฮ้ยเปลี่ยนของมาเปลี่ยนของ
ดูดูดู
แผนที่ดีคือการไม่มีแผน
เฮ้ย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 
ว่าดูลาดราว มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
หลังคามันก็อากาศดีนะจ๊ะนะ
ไอ้มะเขือมันยังไม่เปลี่ยนเลยเหรอวะ มันต้องเปลี่ยน เออมะเขือแม่งอยู่ที่เดิมได้ โอ้นี่ยังโอ้โห
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เออนี่สมองโคตรโอ้โหดินประเดี๋ยวพี่พูดพี่ขอโทษนะแม่งโคตรเหี้ยของประเดี๋ยวดูดิ
ผมเห็นแล้วไอ้เหี้ยไม่เหี้ยจริงผมเห็นแล้ว
อ้าว
ป้ายมันลอย
อะไรอะป้ายมันไม่ติดกำแพงอะ
เป็นกล้องเลยวะ
เรียบร้อยครับผมนินสมอน
ป้ายไม่ติดกำแพงเฉยเลย
นิน
โอชินวัตรก็เหี้ยเหมือนกัน
นินสมอนมาเป็นกล้อง
มาดูมะเขือดิ
ไปเอาลิสา
โอ้ชินวัตรก็ได้อยู่นะ
แต่ว่า map มันหายากจริงๆนะ เอาจริงๆอะถ้าเราไม่ชิน map เนี่ยโอ้โหยากจัดเลยอะ
ใช่ใช่ครับใช่
มองโคตรยากอะ
ใครที่ความจำดีๆอะผมว่าได้เปรียบนะ ถ้าจำพ็อปจำ
ไม่ใช่ถ้าอะไรที่มันพอไปได้มันคือโอเคอยู่ไหมถ้าแบบ
ถ้าพอไปได้
อะไรเงี้ยก็ไม่ไหวนะถ้าได้เรืออะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าได้เรือไม่เท่าไหร่ ถ้าได้สะพานนะเฮี้ยสุดเลยสะพาน
เรือทั้งสะพานเลยอ่ะ
ไอเรือไม่เท่าไหร่นะ
ตู้เย็นนะใครได้ตู้เย็นนะ
แล้วแม่งไม่มีแม่น้ำให้ลงด้วยนะ
หนู
ฮะ
พี่ใบได้ไหม
อ่ะ
ขออนุญาตใบหนูอยู่ใกล้มะเขือมาก
เฮ้ยเป่าไว้เดี๋ยววะเดี๋ยวเขาบอกอันวิสาแล้ว
หนูอยู่ใกล้มะเขือมากหนูอยู่ใกล้มะเขือมากอยู่ใกล้มะเขือมากโป้งโป้งยิงรัวๆเลยยิงรัวๆเลยยิงโหลดโหดไม่ต้องยิงโหดโหลดไม่ต้องเออรัวๆเลยรัวๆรัวๆยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
แล้วก็ยิงอยู่ด้านเดียวด้วยนะ ไม่หันเลยนะ
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยชนะอีก
มันจะเป็นอะไรได้วะ
จบหมดเวลาครับพอบชนะ
ของขยับ
ต้องมีการออกไปกระโดดย้อเยอะด้วยนะ
นิดเดียว
อยู่ไหนได้อยู่มุมนี้เหรอ
ตรงไหนเหรอ
ไม่ใช่ข้างถังขยะเลยเมื่อกี้
โอ้โหเป็นคนหาใครวะเนี่ยเป็นคนหาใครวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะ
โอ้โห
ทิปผายเลยเท่จ๋า
ชิบหายผมจะไม่อยู่กับคุณคุณโนบิตะ
มันลอยยังไงเหรอ
ผมจะไม่อยู่กับคุณ
มันกดลอย
ก็แปะฝาผนังอะแล้วก็คลิกขวาเลย
เฮ้ยใคร
จะไปแอบตรงไหนได้วะนี่
ไอ้เชี่ยตัวกูจะแอบอะไรได้วะเนี่ย อ่ะอย่างนี้แล้วกันวะ
10 วินะฮะทุกคนให้เวลา10 วินะฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
ไม่ได้
ใช่เปล่า
เออได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
ใครวะเนี่ย
โคตรเนียน
นินสมอน
นินสมอนกับมะเขือเอ็กยังไงล่ะ เฮ้ยผมว่าผมได้ว่ะคุณผู้ชมผมว่าผมได้ว่ะ
ไม่ได้
หนูก็ได้
ผมว่าผมได้
ผมว่า
เดี๋ยวนะทำไมตรงนี้รถมันเยอะจังเลย
ผมว่าชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ก็บอกแล้ว
ทำไมเขาหากันง่ายจังสองคนเนี้ยฮะ
โดนไปหนึ่งคนแล้ว
ใครตายวะ
พิกแมน
พิกแมน
อ๋อนี่มันคู่รักนักหานี่ว่าอ๋อไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่มะเขือไอ้มันมะเขือนี่ว่า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
โอ้ไอเชี่ยพิกแมน พิกแมนเป็นกล้องแล้วเหรอ
ใช่ผมเป็นกล้องแล้วผมเป็นตู้ขนมอ่ะอันโคตรใหญ่ไม่รู้แอบตรงไหน
เดี๋ยวนะไอเด็กคนนี้เนี่ย
ผมว่าผมอยู่ได้ยันพรุ่งนี้อะว่ะเอาจริงพรุ่งนี้ก็หาผมไม่เจอ
เฮ้ย
ผมต่อให้ออนไฟชั่วโมงนึงเลยก็หาผมไม่เจอ
มันเนียนขนาดนั้นเลยครับเทพจ่า
ของผมแล้วมันเนียนเนียนยิ่งกว่าใช้บีบีครีมอีกนะครับ
ชินวัตรเกินไป
ของผมนี่เนียนยิ่งกว่าตุนเด็กอ่ะจริง
ชินวัตรเกินไปอ่ะ
เนียนยิ่งกว่าตูดเด็กเหรอ
ชินวัตรคือแบบเกินไปอ่ะ
เชื่อป่าว่าแม่งไม่มีคำว่า
เฮ้ยนินสมอนนินสมอนนินสมอนผ่านเราไปไหนจะผ่านเราไปไหน
เดี๋ยวนะอะไรวะแป๊บตรงนี้วะ หรือกูหลอนไป
ผ่านแล้วเปลี่ยนของ
หายแล้ว
นินสมอนหา
โอ้ไอ้เหี้ย
นินสมอน
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเทพจ่า
เกินไปนะแต่ละคนอ่ะ นี่ไม่เห็นโอ้โหจริงจังวะเนี่ยจริงจังวะเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปหาเดี๋ยวเดินไปหา
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไปที่อื่นเลย
อันใหญ่มาเริ่มเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันเกินไป
ได้อยู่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 
ใครไหวไปก่อนเลยวะไอ้เหี้ยกูไม่ไหววะใครไหวไปก่อนเลย
เฮ้ยเทพโดบีเอาเรื่องอ่ะ
เอาเรื่องว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้แล้ว
ผมตาย
คือสุ่มแต่ละคนได้ของใหญ่อย่างนั้นเลย
ผมแบบไอ้เหี้ยใครไหวไปก่อนเลยจริง
โอ้โห
ไอ้ชินวัตรมึงก็ใหญ่ไป
หนูได้อันนี้เหมือนกันพี่จ๋า
แล้วพี่ได้อะไรรู้ป่ะ
พี่ได้ที่ซ่อม
พี่ได้สะพานเลยอ่ะไอ้แบบคล้ายๆเคนอ่ะอย่างใหญ่อ่ะ เฮ้ยชินวัตรว่ะ
เฮ้ยชินวัตรเอาเรื่องนะ
เชื่อไหมว่า
โนบิตะ
เชื่อไหมว่า
โนบิใช้ได้ โนบิใช้ได้
แต่เทพจ่าเชื่อไหมว่าชินวัตรอ่ะ
ต้องใบแล้วต้องใบแล้วปานิน
ต้องไปยัง
ปานินอยู่ใกล้ทั้งสองคนเลย
ใช่
อ้าวนินสมอนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมไปกาดเอง
อยู่ใกล้ทั้งสองคนเลย เดี๋ยวรอ on fire เดี๋ยวรอ
การเลยการเลยการเลย
on fire
เอา
กัน
การเลย
แล้ว
เลยกันเลยกันเลยกันเลย
การเลยยิงไม่เจ็บการเลยยิงไม่เจ็บ
กันเลยปนินกันเลย กันเลยกันเลยเออยิงไม่มีโหลดไม่มีเจ็บยิง
โอ้โห
มั่วหมุนตัวยิง
โอ้โห
หมุนตัวยิงยิงมั่วหมุนตัวยิงเอายิงฉะไปเลยฉะไปเลยฉะไปแล้วฮู้ฮู้
โอ้โห
เฮ้ยมันยิงโดนใครวะ
งัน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 มองสูงเข้าไว้มะเขือสูงเข้าไว้
เอ้ยยิงโดนใครอ่ะ ไอ้มะเขือยิงโดนว่ะมะเขือยิงโดนเฉยเลย
ยิงสูงเข้าไว้ยิงสูงเข้าไว้มะเขืองัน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 
มะเขือยิง
กู
ชิ
งันงัน
ยิงโดนใครวะ
บหายแล้ว
โคตรใหญ่อ่ะ
โคตรเยอะ
ใหญ่ต้น
เป็นอะไรอ่ะโอ้โห ใหญ่มาก
เปลี่ยนแบบนะเราเปลี่ยนแบบกันดีกว่าปะ
มีแมปอื่นด้วยเหรอ
ไป
โอเคโอเค
เล่นเกลเล่นเกล
เออ
แบบอื่นไป
มะเขือยิงโดนชินวัตรแล้วอ่ะ
เนี่ยแต่ว่าหาไม่เจอเกมแม่งบัก
กาแพ้แค่ตาเดียวเองอ่ะโอ้
ทำไม เปลี่ยนแมปเหรอ
ใช่ใช่
Come and get it.